ชนทะลุห้องประชุมข้างในร้านทะลุไปจนถึงโน่นเคาน์เตอร์แล้วค่ะข้าวของหมดหมด ช็อกมากเลยอ่ะผมพูดอะไรไม่ออกพอเห็นสภาพร้านไม่คิดว่าร้านผมมันจะเสียหายขนาดนี้นี่ไม่ใช่ร้านริมถนนนะคุณผู้ชม ร้านนี้อยู่ห่างจากถนนมาประมาณเกือบร้อยเมตรแล้วรถพุ่งมาแบบนี้คือเขาปีนทางเท้ามาไงแล้วก็พุ่งใส่ร้านนี่เสียหายไม่ต่ำกว่าล้านนะคะ
อืม อืม
ฮะ
เออ
ล้านบาทเลยเหรอโอ้โห
ใช่
โอ้โห
โอ้โฮ พี่อยากกินกาแฟ พี่ก็ไม่ต้องเข้าแรงขนาดนี้ก็ได้
โอ
แต่คือ้เข้ามาแบบกวาดอ่ะนี่ไม่ได้แค่ที่เดียวแล้วนะไม่ใช่อเมริกาโน่ที่หนึ่ง
หรือว่า หรือว่ารีบ เออ รีบจะเอากาแฟหรือเปล่า?
โอ้โหไปหมดค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ drive thru ใช่ไหม
ไม่ใช่แต่ว่าเข้ามาถึงทะลุแบบนี้แล้วอเมซอนคุณผู้ชม
เออ
อ๋อ
ตีสองนะคะเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมา
เออ
สาขาตึกเอ็มที่มาบตาพุธของระยองค่ะพลเมืองดีก็ต้องไปช่วยคนขับกระบะก่อนแล้วก็แจ้งกู้ภัยให้เอาตัวคนขับเนี่ยส่งโรงพยาบาลดูความเสียหายในร้านกาแฟหน่อยหน้าร้านอ่ะมันโล่งไปหมดแล้วเพราะว่า Toyota Revo สีดำนี้ชนทะลุห้องประชุมข้างในร้านทะลุไปจนถึงโน่นเคาน์เตอร์แล้วค่ะจอทีวีโต๊ะเก้าอี้ข้าวของหมดหมด ใกล้กันเนี่ยก็พอไปตรวจสอบดูก็เจอรถในสภาพที่พังยับทั้งคันป้ายที่จอดรถของเทศบาลเมืองมาบตาพุธก็โดนชนจนล้มได้รับความเสียหายถามเจ้าของร้านนะคะคุณสินัทชัยบอกว่าตอนนั้นน่ะผมกับภรรยาไปพักผ่อนที่อ่างเก็บน้ำเขาจุกที่ระยองแล้วก็พอผมรู้ว่ามีรถพุ่งเข้าร้านช่วงตีสองตีสามผมรีบกลับมาดูนะช็อกมากเลยอ่ะผมพูดอะไรไม่ออกพอเห็นสภาพร้านไม่คิดว่าร้านผมมันจะเสียหายขนาดนี้เปิดกล้องวงจรปิดดูก็ยิ่งงง นี่ไม่ใช่ร้านริมถนนนะคุณผู้ชม ร้านนี้อยู่ห่างจากถนนมาประมาณเกือบร้อยเมตรแล้วรถพุ่งมาแบบนี้คือเขาปีนทางเท้ามาไงแล้วก็พุ่งใส่ร้านนี่เสียหายไม่ต่ำกว่าล้านนะคะ
อืม
ฮะ
เออ
ล้านบาทเลยเหรอโอ้โห
ใช่ โหยก็พี่ร้านรวงเขาเคาน์เตอร์เครื่องทำกาแฟกาแฟอะไรมันตั้งเท่าไหร่อ่ะจากการสอบสวนคนขับกระบะเนี่ยคือนายไพฑูรย์อายุสี่สิบสามปีเขาบอกว่าผมอ่ะขับมาจากแยกไฟแดงตลาดลานปูนพอมาถึงจุดตรงเนี้ย
เออเออเออ เมื่อกี้ น่ะเมื่อกี้
คุณเบิร์ตคุณดอม ผมผมหลับในอ่ะ
อืม
แล้วผมถลายเสียหลักไปไปชนป้ายชนร้านกาแฟตำรวจก็แจ้งข้อหาค่ะขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
อืม
แล้วเดี๋ยวก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปโอ้โหไม่ต่ำกว่าล้านอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ถ้าง่วงก็อย่าฝืนเลยดีกว่า
อืม